มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านสวยหลังใหญ่ บรรยากาศเหมือนกับอยู่รีสอร์ทของอดีตนักเทนนิสชื่อดัง สร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้ว โดยการขึ้นไปเป็นมือวางอันดับเก้าของโลก เมื่อปีคศสองพันสาม อย่างภราดร ศรีชาพันธุ์กันค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเขา หลังใหญ่ อลังการมากๆเลยทีเดียว บรรยากาศดีสุดร่มรื่น ตั้งอยู่บนเนินเขาย่อมๆ มีสวนและต้นไม้นานาพันธุ์มากมาย ตกแต่งบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์น บริเวณสระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่ มีศาลาให้นั่งเล่นพักผ่อนกินลมชมวิวสวยๆด้วย อีกทั้งยังมีชุดโต๊ะเก้าอี้ข้างๆสระอีกด้วย เป็นมุมที่เขาชอบใช้เวลาอยู่ตรงนี้เป็นประจำ ทำให้รู้สึกว่าทุกวันเป็นวันพักผ่อน นอกจากนี้ยังมีโต๊ะพูลภายในบ้านอีกด้วย ทั้งยังได้ชมวิวพระอาทิตย์สวยๆ เป็นบ้านที่บรรยากาศเหมือนอยู่ในรีสอร์ท ถือว่าเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนก็ว่าได้ ขอขอบคุณภาพจาก Instagram แอท ภราดร อันเดอร์สกอร์ ศรีชาพันธุ์ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ